ใจกันเกี่ยวกับเรื่องของการวัดและประเมินผลซึ่งเป็นกระบวนการสุดท้ายนะครับ เอ่อนอกจากจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการวัดและประเมินผลในรายวิชาหน้าที่พลเมืองแล้วเราก็ยังแถมเกี่ยวกับเรื่องของค่านิยมท่านคงจะได้รับเอกสาร นะครับหนึ่งแผ่นเพิ่มเติมไปในวันนี้นะครับ เอ่อก่อนอื่นในเรื่องเกี่ยวกับการวัดและประเมินผลนะครับเราก็จะพาชวนท่านไป ที่ตัวอันดับแรก เราจะพาท่านไปดูเกี่ยวกับเรื่องของหลักสูตรก่อนเพราะว่าเนื่องจากการวัดผลและประเมินผลนั้นต้องเชื่อมโยงไปที่หลักสูตรเพราะนั้นผมก็จะขอย้อนกลับไปถึงที่ท่านสุชาติได้นำเสนอในวันแรกนะครับว่า หน้าตาของตัวหลักสูตรที่เรากำหนดไปแล้วอาจารย์จะต้องเอากลับไปจัดทำท่านจะไปจัดทำอะไรนะครับ ในส่วนที่สองเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนการสอน เดี๋ยวในภาคบ่ายท่านจะได้เติมเต็มในส่วนนี้นะครับเราก็ใช้กระบวนการของ backward design เราก็มาคิดเกี่ยวกับเรื่องของการ วัดผลและประเมินผลก่อนนะครับ ตัวกระบวนการในการวัดและประเมินผลนั้น นะครับก็จะ แนะนำท่านเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งที่ท่านจะต้องไปประเมินที่เราเน้นการประเมินในเรื่องของการปฏิบัตินะครับเนื่องจากว่ารายวิชาเพิ่มเติมหน้าที่พลเมืองที่ทางสพฐหรือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานโดยสำนักวิชาการเนี่ยนะครับเป็นผู้ที่พัฒนาขึ้นมา เพราะฉะนั้นในสิ่งที่ท่านจะต้องนำไปสู่การปฏิบัตินะครับเนื่องจากว่า ในรายวิชาหน้าที่พลเมืองหรือกลุ่มสาระสังคมนั้นมันจะมีสาระ ที่เกี่ยวข้องกับหน้าที่พลเมืองอยู่แล้ว ในส่วนนั้นยังจัดอยู่ไหมครับ ยังจัดอยู่นะครับ นะทำความเข้าใจอีกครั้งนะครับในสาระหน้าที่พลเมืองที่อยู่ในกลุ่มสังคมที่ท่านมาจัดเป็นรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ท่านยังจะต้องจัดสาระ หน้าที่พลเมืองเป็นสาระหนึ่งที่อยู่ในรายวิชานั้นๆตั้งแต่ป หนึ่ง ไปจนถึงม หก นะครับซึ่งเป็นรายวิชาพื้นฐาน แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงรายวิชาหน้าที่พลเมืองนะครับที่เป็นส่วนที่เราจะเน้นไปที่การปฏิบัตินะครับ หลักของการวัดผลประเมินผลนั้นเราจะต้องทำความชัดเจนกับสิ่งที่ต้องการจะวัดซึ่งในสิ่งที่ต้องการจะวัดนะครับเมื่อเช้าท่านได้ฟังท่านอาจารย์วลัยไปแล้วว่าในสิ่งที่เราต้องการจะวัดนั้นมีอะไรบ้าง นะครับเราพยายามที่จะคลี่ออกมาถึงคำสำคัญที่มันอยู่ใน ในอะไรครับเราคลี่คำสำคัญนั้นอยู่ที่ไหนครับคำสำคัญ อยู่ในผลการเรียนรู้ ผลการเรียนรู้อยู่ที่ไหนครับอาจารย์ เดี๋ยวกลับไปหาไม่เจอผลการเรียนรู้นั้นเราให้ไปแล้วอยู่ที่ไหนครับ อ่ะเปิดดูซะนะครับอยู่ในเอกสารเล่มสีชมพูนะหรือเล่มธงชาติ นะครับซึ่งท่านก็จะต้องเดี๋ยวท่านต้องเปิดดูนะครับว่าในเล่มสีชมพูในเล่มธงชาตินั้นมีผลการรู้และมีสาระเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการจะวัดคือผลการเรียนรู้นะครับอันที่สองก็คือเราต้องวัดให้มันตรงเป้าหมายกับสิ่งที่เราต้องการและอันที่สามก็คือการวัดต้องมีความคงเส้นคงวาแล้วก็เชื่อถือได้นะครับในการวัดผลและประเมินผลนั้นเรายังยึดตัวแนวปฏิบัติซึ่งเราได้แจกให้ท่านไปแล้วเป็นเอกสารเล่มสีเขียวซึ่งเราใช้ควบคู่ไปกับหลักสูตรแกนกลางนะครับเล่มสีเทาเพราะนั้นแนวปฏิบัตินั้นยังใช้ได้ สิ่งที่เราอยากต้องการให้ท่าน ได้ ดูก็คือว่าควรจะให้ความสำคัญกับเนื่องจากว่ารายวิชาเพิ่มเติมนี้เป็นรายวิชาที่เน้นการปฏิบัติเราก็บอกว่าระหว่างปีเนี่ยหรือระหว่างภาคของมัธยม ควรจะทำไมครับอาจารย์ควรจะให้สัดส่วนประมาณสัก แปดสิบ ยี่สิบ นะครับ เก้าสิบ สิบ ได้ไหมครับอาจารย์ อ่าก็แล้วแต่โรงเรียน เก้าสิบห้า ห้า ได้ไหมครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ไหมครับอาจารย์อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของโรงเรียนนะครับว่าท่านจะมีคะแนนสอบปลายปีหรือปลายภาคไหมนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราพยายามจะเน้นแล้วสุดท้ายต้องมีการตัดสินผลการเรียน นะครับตัดสินผลการเรียนตามเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนดเพราะฉะนั้นเราให้ผลการเรียนรู้ไปท่านมีหน้าที่ไปให้คุณครูได้พัฒนาผลการเรียนรู้และเมื่อพัฒนาไปแล้วก็ระหว่างที่มีการพัฒนาเราก็วัดและประเมินไปด้วยสุดท้ายเราก็มีการตัดสินนะครับ ในการวัดผลและประเมินผลนั้นเราอยากให้ท่านเน้นไปที่ตัวที่เป็นชิ้นงานนะครับแล้วส่วนที่เป็นผลผลิตร่องรอยต่างๆนะครับที่ท่านจะต้องเน้นไปนะฮะหลักฐานการเรียนรู้ แล้วผู้สอนนะครับ จะต้องประเมินการเรียนรู้ของผู้เรียนบนพื้นฐานของผลการเรียนรู้ในรายวิชาเพิ่มเติมเน้นอีกครั้งหนึ่งนะครับตามที่กำหนดในหน่วยการเรียนรู้นะครับในภาคบ่ายวันนี้นะครับก็จะมาทบทวนเกี่ยวกับเรื่องของหน่วยการเรียนรู้นะครับมันจะมีหน้าตาเป็นยังไงเราจะต้องไปออกแบบอย่างไรนะครับ ทีนี้มาถึงสิ่งที่สำคัญในการวัดผลประเมินผลนั้นเราต้องมีร่องรอยเราต้องอ้างอิงนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นและขณะนี้ก็คือมีแนวปฏิบัตินะครับที่เกี่ยวข้องกับเอกสารที่เราจะต้องยึดไปก็คือเอ่อทาง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับเราได้กำหนดมีการประกาศนะครับเกี่ยวกับเรื่องของแนวปฏิบัติที่สอดคล้องกับนโยบายการจัดการเรียนการสอน หน้าที่พลเมืองตรงนี้ท่านต้องอ้างอิงนะครับเพราะนั้นเราขอเปิดคำสั่งให้ดูก่อนครับท่านเดี๋ยวกลับไปเพื่อนถามว่าได้อะไร นะครับนะเราก็ได้คำสั่งคำสั่งอยู่ที่ไหนครับอาจารย์ คำสั่งเนี่ยสองคำสั่งคำสั่งที่หนึ่ง นะครับสทศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ทับวเจ็ดเจ็ดเก้าลงวันที่ยี่สิบหกมิถุนา เปิดเลยครับอาจารย์ จะได้ไปอ้างอิงกับเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนถามว่าได้อะไรแล้วไม่รู้อันดับแรกท่านต้องเปิดคำสั่งอันนี้ให้เพื่อนดูก่อน นะครับมีอยู่สองคำสั่ง คำสั่งลงวันที่ยี่สิบหกมิถุนาให้ทำอะไรครับ ประกาศให้มีอะไรฮะ ให้จัดการเรียนการสอนในรายวิชาหน้าที่พลเมือง นะครับ ใช่ไหมฮะเปิดดูเลยครับอาจารย์อยู่ด้านหลังครับ อยู่ด้านหลังของเอกสารเล่มสีชมพู นะครับ นะนะท่านพับเอาไว้เลยนะกลับไปถึงโรงเรียนเนี่ยอ้างอิงคำสั่งนี้ก่อนนะครับเพราะว่าถ้าอะไรที่มันดูแล้วนะครับคุณครูบอกว่าปฏิบัติไม่ได้ครูไม่พร้อมนะครับก็อ้างอะไรเลยครับคำสั่งอันนี้ให้ดำเนินงานตามนโยบายนี้นะครับคำสั่งที่สองสำทับลงไปอีกนะครับลงวันที่หนึ่งกันยา อันนี้บอกไปเลยว่ามันมีกี่รายวิชา แล้วก็มีให้วัดผลประเมินผล ด้วย นะครับเพราะฉะนั้นในคำสั่งที่สองเนี่ยเราจะเอามาใช้อ้างอิง เวลาที่เราจะไปลงในเอกสารหลักฐาน นะครับเนื่องจากว่าในระดับประถมนั้นเราให้เปิดยี่สิบชั่วโมงเลยทันทีใช่ไหมครับในภาคเรียนที่สอง นะครับซึ่งในระดับประถมนั้นเราได้จัดการเรียนการสอนมาแล้วนะครับท่านจะไปเอาอย่างอื่นออกจากหลักสูตรไม่ได้ นะครับยังคงเดิมเหมือนทุกอย่างระดับประถมนะครับ จะไปเอาอย่างอื่นจะไปลดอะไรไม่ได้เลยท่านจะต้องทำอะไรอย่างเดียวครับ เพิ่ม ย้ำนะครับท่านต้องเพิ่มรายวิชาหน้าที่พลเมืองเข้าไปยี่สิบชั่วโมงซึ่งถือเป็น หนึ่งรายวิชา นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันเพราะนั้นอาจารย์จะต้องอ้างอิงตามคำสั่งนี้นะครับ การวัดผลและประเมินผลนะครับในระดับประถมนั้นนะครับเรากำหนดไว้ว่าจะต้องมีจำนวนหกรายวิชารายวิชาละสี่สิบชั่วโมงต่อปีและต้องตัดสินผลการเรียน นะครับเมื่อมีการตัดสินผลการเรียนเราก็เอาผลการเรียนไปลงในเอกสารหลักฐาน นะครับ ที่เราเรียกว่าระเบียนแสดงผลการเรียนหรือปพหนึ่งนะครับท่านจะต้องเอาไปลงด้วยในระดับม.ต้นเช่นเดียวกันมีหกวิชา นะครับรายวิชาละยี่สิบชั่วโมงหรือหนึ่ง ศูนย์จุดห้า หน่วยกิตนะครับชัดเจนนะครับระดับมัธยมปลายจำนวนสี่วิชา ศูนย์จุดห้า หน่วยเช่นเดียวกันเพราะนั้นโดยสรุปก็คือในระดับประถมนั้นจะมีรายวิชาหน้าที่พลเมืองทั้งหมด หกรายวิชารายวิชาละสี่สิบชั่วโมง ซึ่งในส่วนนี้ท่านจะต้องเอาไปปรับอะไรครับอาจารย์ เอาไปปรับกลับไปท่านจะต้องไปปรับโครงสร้างหลักสูตรของสถานศึกษา ที่จะต้องเพิ่มรายวิชาหน้าที่พลเมืองไปเวลาปรับนั้นให้ท่านใช้สี่สิบนะครับส่วนยี่สิบเดี๋ยวเราให้คุยกันนะครับในระดับมัธยมต้น ก็ให้เพิ่มไป นะครับ ภาคเรียนละ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า ทั้งหมดหกภาคเรียนรวมแล้วก็คือเท่าไหร่ครับอาจารย์ หกภาคเรียนก็คือสามหน่วยกิต ในระดับม.ปลายนะครับก็จำนวนสี่รายวิชานะครับเขตไหนที่มีม.ปลายนะครับที่เปิดเป็นขยายโอกาสนะครับท่านก็ต้องทราบด้วยว่าจำนวนสี่รายวิชารายวิชาละ ศูนย์จุดห้า รวมทั้งหมดคือสองหน่วยกิตนะครับ อันนี้รายวิชาเพิ่มเติมตามนโยบายนะครับ ทีนี้เรามาดูทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งว่า เมื่อวานท่านสุชาตินะครับท่านได้บอกอะไรเราไว้บ้างนะครับ นะเราขอทบทวนอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้เราเข้าใจตรงกันนะครับ ท่านได้บอกไว้ว่าในการบริหารจัดการหลักสูตรนะครับ อันนี้คือท่านอ้างอิงถึงคำสั่งขาดไปหนึ่งคำสั่งนะครับเพราะว่าคำสั่งนี้ออกที่หลังนะฮะ คำสั่งทั้งหมดบอกว่าให้ท่านทำอะไรบ้างอันที่หนึ่งรายวิชาหน้าที่พลเมืองเป็นรายวิชาเพิ่มเติม อันที่สองระดับประถมจัดจำนวนสี่สิบชั่วโมงต่อปีหกรายวิชาตามที่ผมเรียนไปแล้วม.ต้น หกรายวิชาสามหน่วยกิตย้ำนะครับม.ปลาย สี่รายวิชาสองหน่วยกิตย้ำนะครับอาจารย์นะเพราะนั้นเขาถามว่าได้อะไรท่านจะต้องกลับไปทำอะไรฮะปรับหลักสูตรของสถานศึกษาตามที่คำสั่งของกระทรวงกำหนดเอาไว้นะครับ และนะข้างล่างมีอีกนะครับว่าตั้งแต่ภาคเรียนที่สองของปีการศึกษาสองห้าห้าเจ็ดตัวนี้มีเป็นที่มาของคำสั่งที่สองที่ลงวันที่หนึ่งตุลานะครับนะ อันนี้นะครับตั้งแต่ภาคเรียนที่สองปีสองห้าห้าเจ็ด นะครับ นะเพราะนั้นท่านจะต้องเข้าใจเกี่ยวกับคำสั่งอันนี้ด้วยคำสั่งอันนี้บอกว่าระดับประถม ย้ำนะครับย้ำแล้วย้ำอีกนะครับระดับมัธยมต้นนะครับเท่าไหร่ระดับมัธยมปลาย นะครับย้ำแล้วอีกทีหนึ่งนะครับอาจารย์ ทีนี้มาดูว่าในระดับประถมนั้นนะครับท่านจะต้องไปปรับอะไรท่านจะต้องเพิ่ม หกรายวิชาลงนี้ลงไปในไหนฮะโครงสร้างหลักสูตรของประถมศึกษา นะทีนี้เวลาท่านจะเพิ่มตัวนี้ไปเนื่องจากว่าตรงนี้ นะครับในส่วนที่ท่านจะต้องทำเนี่ยคือในปีการศึกษาสองห้าห้าแปด นะครับท่านจะต้องไปเริ่มตรงนี้นะครับไปปรับ นะครับทีนี้เวลาปรับตรงนี้เนี่ยท่านก็สามารถที่จะทำไมได้ นะถ้าเริ่มปีห้าแปดสามารถที่จะทำไมครับ อาจจะไปดูรายวิชาเพิ่มเติมตรงไหน นะอาจจะไปทบทวนอาจจะไปเอาออกเนื่องจากว่าครูเราไม่พอจริงๆอันนี้ท่านก็ จะใช้ การแก้ปัญหาในส่วนนั้นได้ในส่วนนี้เอาไปปรับเป็นหลักสูตรสถานศึกษานะครับส่วนยี่สิบเดี๋ยวค่อยคุยกันนะครับใจเย็นๆนะเพราะฉะนั้นในส่วนนี้จะต้องปรากฏอยู่ในไหนครับอาจารย์โครงสร้างหลักสูตรของสถานศึกษา นะในส่วนที่ปรากฏตรงนี้สามารถที่จะตัดรายวิชาเพิ่มเติมได้นะครับแล้วเมื่อทำเสร็จเรียบร้อยต้องเสนอให้ คณะกรรมการสถานศึกษา นะครับท่านอนุมัติหลักสูตรด้วยนะครับเพราะว่ามีการแก้ไขปรับปรุง นะครับ อันนี้อย่างเป็นทางการเลยนะครับอาจารย์ทีนี้มาดูว่าในระดับประถม ที่ท่านจะต้องเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ท่านจะต้องทำอะไร อันที่หนึ่งก็คือท่านจะต้องจัดรายวิชา หน้าที่พลเมืองอาจารย์จะเห็นไหมครับมันมีอยู่สองภาคเรียนอันนี้ระดับประถมนะครับแต่เราตัดสินเป็นปีใช่ไหมฮะ แต่ตอนนี้มีนโยบายมาเลยว่าในภาคเรียนที่สองต้องจัดรายวิชา หน้าที่พลเมืองเพิ่มเติมเข้าไป เพราะนั้นไม่ต้องมีคำถามนะครับอาจารย์เป็นเพราะอะไรก็คือตามอะไรฮะคำสั่ง ของสพทนะครับ ในระดับป สอง ก็เช่นเดียวกันก็ต้องทำไมเหมือนกันฮะต้องจัดป สาม จัดป สี่ ป ห้า จัดนะฮะป หก เพราะนั้น เด็กในรุ่นของ นะครับเด็กในรุ่นของปีห้าเจ็ดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นป หนึ่ง ป สอง ป สาม ป สี่ ป ห้า ป หก ต้องมีรายวิชาหน้าที่พลเมือง หนึ่งรายวิชาแต่ตรงนี้มันเท่าไหร่ครับยี่สิบ ชั่วโมง ที่มันต่างไปจากที่เราจะปรับใหม่ในปีห้าแปดนะครับพอมาถึงปีห้าแปดเนี่ยทีนี้ท่านทำไมครับอาจารย์เต็มแล้ว นะคือสี่สิบชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นป หนึ่งเนี่ยมันก็จะมีปีห้าเจ็ดนะครับที่ไม่เต็มนะครับซึ่งมีทั้งหมดยี่สิบชั่วโมงนะครับพอมาถึงปีห้าแปดอันนี้เต็มนะครับห้าเก้าเต็มไปจนทั้งจบอะไรครับอาจารย์ อ่าจบปีสองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับเพราะฉะนั้นเด็กในรุ่นป หนึ่งเนี่ยก็จะเรียนทั้งหมด นะครับครบทั้งหมดคือเท่าไหร่อาจารย์หกรายวิชาเพียงแต่ว่ารายวิชา ใน อ่ะ ในปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดของป หนึ่งเนี่ยเรียนแค่ยี่สิบชั่วโมงนะครับที่เราต้องย้ำเพราะว่าเดี๋ยวเวลาที่เราไปลงปพเราคงจะต้องมีการวงเล็บเอาไว้เพราะเดี๋ยวเข้าไปดูว่าเอ๊ะทำไมถึงจัดนะครับจัดเพราะอะไรนะครับ นะอันนี้ก็เป็นการไล่ปสองนะครับปสองก็จะมีหน้าตาอย่างเงี้ยนะครับอาจารย์ปสามนะครับปสี่นะครับเพราะนั้นโดยสรุปนะครับปหกเนี่ย จะเรียนอะไรครับอาจารย์ปหกเนี่ยก็คือปหกปีนี้ก็เรียนอะไรครับอาจารย์ปหกปีนี้ก็คือเรียนภาคเรียนที่สอง ยี่สิบชั่วโมงทำไมเลยครับอาจารย์ จบเลยอ่าโอเคปห้า ปห้าก็คือปีนี้เรียนยี่สิบ นะแล้วก็ไปเรียนสี่สิบจบไหมครับ อ่าจบ ถอยขึ้นมาปสี่ปีนี้ยี่สิบปห้า ปีห้าแปดก็อีกสี่สิบนะแล้วก็ปีห้าเก้าก็อีก อีกสี่สิบอ่าท่านเข้าใจแล้วปสาม นะครับก็ไปปีห้าแปด ห้าเก้า หกศูนย์นะครับไปจบที่ หกหนึ่งใช่ไหมปสามเนี่ย ปสามจบที่หกสิบโทษทีครับ นะฮะเพราะฉะนั้นท่านก็ดูนับเอาได้นะครับว่ามันเรียนทั้งหมดเท่าไหร่เพราะฉะนั้นโดยสรุปปสองก็คือเรียนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าวิชา สี่รายวิชาเต็มอีกหนึ่งรายวิชายี่สิบชั่วโมงนะครับโอเคปสาม ท่านก็ดูสีฟ้าสามรายวิชาเต็ม แล้วก็จะมี นะครับภาคเรียนที่สองที่ต้องจัดนะครับก็รวมเป็นสี่วิชา เข้าใจชัดเจนนะครับอาจารย์กลับไปฟันธงเลยนะครับอาจารย์ <laughs> ไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้นคือต้องจัดอย่างเดียวนะครับอาจารย์ นะ มาถึงระดับมัธยม ก็เป็น หกภาคเรียนนะครับตามอันนี้เลยนะครับอาจารย์ใช้ชื่อรายวิชาอย่างนี้เลยหน้าที่พลเมืองหนึ่งหน้าที่พลเมืองสองหน้าที่พลเมืองสามหน้าที่พลเมืองสี่หน้าที่พลเมืองห้าหน้าที่พลเมืองหก นะครับเดี๋ยวรหัสวิชาค่อยว่ากัน นะ ศูนย์จุดห้า หน่วยทั้งหมดนะครับจำง่ายเพราะฉะนั้นในระดับชั้นมาดูวิธีการจัดนะครับ อันนี้ทบทวนของท่านนะครับในชั้นม หนึ่ง เนื่องจากว่าภาคเรียนที่หนึ่งกับภาคเรียนที่สองเนี่ยรายวิชามันทำไมกันเลยครับระดับมต้นมันตัดขาดเลยรวมทั้งมปลายใช่ไหมครับนะตรงนี้ไม่ต้องอ้างอิงคำสั่งเนื่องจากว่ามีนโยบายมาท่านก็เอาไปเข้าทันทีเพราะฉะนั้นในมหนึ่ง นะครับ ภาคเรียนนี้นะครับที่ต้องเสริมเข้ามา มันยังปรับอะไรได้ไหมครับอาจารย์ยังปรับอะไรไม่ได้นะ นะหรือท่านจะปรับเลยก็ได้เพราะว่ามต้นเนี่ยมันปรับได้เลยคงถ้าท่านจะปรับหลักสูตรนะท่านก็สามารถจะปรับได้เลยหรือจะไปรอห้าแปดพร้อมกับประถมอันนี้ก็แล้วแต่ท่านจะตัดสินใจนะครับเพราะฉะนั้นมหนึ่งเนี่ยก็จะเรียน หน้าที่พลเมือง สอง เพราะทำไมมาแล้วครับหน้าที่พลเมืองหนึ่งมันทำไมมาแล้วครับอาจารย์ เออมันผ่านมาแล้วนะย้ำนะครับย้ำย้ำย้ำนะครับหน้าที่พลเมืองสองนะ แล้วพอมาถึงมสองก็เป็นหน้าที่พลเมือง สี่นะครับย้ำนะครับอันนั้น แล้วพอไปถึงมสามก็เป็นหน้าที่พลเมืองหก นะครับเพราะนั้นเอาไล่มาสุดท้ายมสามนี่ทำไมทันทีฮะตัวเดียวนะครับมสองก็เท่าไหร่ครับอาจารย์ นะมสองก็จะเรียนทั้งหมดเท่าไหร่ครับอาจารย์ หน้าที่พลเมือง เดี๋ยวนะครับมสองนั้นสีเขียวนะครับอาจารย์ดูตรงนี้ นะครับมสองก็เรียนสีเขียวก็คือเรียนสามตัวก็คือหน้าที่พลเมืองสี่แล้วไปถึงมสามก็เป็นห้าภาคเรียนที่หนึ่ง หกภาคเรียนที่สองนะครับ มาถึงมหนึ่งมหนึ่งก็เรียนเพียงแค่ห้าตัวก็คือเริ่มที่สองแล้วก็ไปจบที่หกขาดไปหนึ่งตัวนะครับไม่เป็นไรจบได้ไหมครับได้เนื่องจากว่าเป็นรายวิชา เพิ่มเติมนะครับ นั้นเพราะนั้นไม่กระทบต่อเกณฑ์การจบนะครับในระดับม สี่ นะครับจัดทั้งหมดมันมีอยู่หกภาคเรียนนะครับแต่จัดสี่รายวิชา นะครับ ในสี่รายวิชานั้นก็เริ่มตั้งแต่ปีการศึกษานี้เช่นเดียวกันนะครับ นะเริ่มเลยในภาคเรียนที่สองนะครับม สี่ ก็พอม หนึ่ง หน้าที่พลเมืองหนึ่งนะครับม ห้า หน้าที่พลเมืองสองม หก หน้าที่พลเมืองสี่ตัวสุดท้าย ย้ำนะครับอาจารย์แล้วพอไปถึงม สี่ เนี่ยก็จะได้เรียนทั้งหมดกี่ตัวครับอาจารย์ นะม สี่ เนี่ยอาจารย์จะเห็นนะครับม สี่ เนี่ยนึกม สี่ เนี่ยเรียนครบสี่ตัวสีม่วงนะครับครบสี่ตัวม ห้า เรียนทั้งหมด สามตัวนะครับส่วนม หก เรียนตัวเดียวนะครับ อันนี้อาจารย์ต้องไปทำความเข้าใจนะ